ไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมกับนักแสดงหนุ่มคุณโหน ธนากรนะคะที่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องสุขภาพหลังจากหายป่วยโควิดมาได้ 2 เดือนค่ะ ด้วยความที่มีผู้ป่วยโควิด -19 จำนวนไม่น้อยนะคะที่แม้จะรักษาหายแล้วแต่ก็ยังมีภาวะลองโควิดอาการข้างเคียงส่งผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาวค่ะทำให้แฟนๆเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะว่านักแสดงหนุ่มคุณโหน ธนากรที่ก่อนหน้านี้ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วก็ติดเชื้อโควิด -19 จนต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ 2 สัปดาห์จะมีปัญหาสุขภาพอะไรตามมาหรือเปล่านะคะ ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตนะคะหลังหายป่วยจากโควิดมาได้ราวๆ2 เดือนว่าที่เคยป่วยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสุขภาพร่างกายไม่รู้สึกเหนื่อยหอบเหมือนกับคนอื่นๆค่ะซึ่งก็ถือว่าตัวเขาเนี่ยโชคดีมากที่เชื้อไม่ลงปอดนะคะตอนนี้เอ็กซเรย์ปอดมาแล้ว2 รอบก็ยังแข็งแรงดีค่ะก็คิดว่าเป็นผลมาจากที่ตัวเขาออกกำลังกายเยอะก็เลยทำให้ปอดแข็งแรงมาตั้งแต่ต้นไปฟังเสียงคุณโหนกันค่ะ
ถือว่าไม่มีเลย เพราะว่าใช่
แบบว่าเหนื่อยง่ายไปเลยเล่นบงเล่นบูเนี่ย
ไม่มีครับ เพราะว่าได้คุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าโชคดีที่ เพราะว่าอุ่นวัดออกซิเจนตลอด ออกซิเจนอยู่ 99 98 ในเกณฑ์ที่ดีมาก คุณหมอบอกว่าผลมาจากการออกกำลังกายเยอะทำให้ปอดเราแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมดูแลตัวเองหนักกว่าเดิมอีกครับ ตอนแรกเราประมาทมากเลย เราไม่คิดว่าแบบเราจะติดอะไรง่ายขนาดนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัว แต่พอเราเจอกับตัวแล้วอ่ะมันใกล้ตัวมากๆเลยครับ กลัวเลยพี่ กลัวมาก กลัวมากครับ เพราะมันน่ากลัวมากจริง ๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ
ส่วนวันเกิดอายุครบ 26 ปีของโหน ธนากรนะคะเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวก็เผยว่าถึงแม้ว่าไม่ได้เจอแฟนคลับเหมือนทุกๆปีที่ต้องจัดทริปทำบุญแต่ก็รู้สึกปลื้มใจค่ะที่แฟนคลับไม่ลืมกันก็มีการทำเซอร์ไพรส์นะคะเหมารถแห่พร้อมกับเปิดเพลง Happy Birthday มาถึงหน้าบ้านเลยเลยค่ะส่วนด้านหวานใจอย่างคุณเจด้าสรัญญานะคะก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษค่ะแค่มีของขวัญวันเกิดเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมให้เท่านั้นค่ะ